รื่องว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะมาร่วมงานกับรัฐบาลอาจจะกลายเป็นรัฐบาล
ก็ไปเขียนกันเอาเองมั้งผมว่าผมก็ยังไม่เห็นอะไรเขาทำอะไรเลยก็เป็นเรื่องของเขาไงเป็นเรื่องของพรรคการเมืองผมนึกอยู่แล้วว่าท่านต้องมาถามผม แล้วก็เป็นเรื่องของพรรคการเมืองเขามีการปรับเปลี่ยนคณะกรรมการก็เป็นปกติไม่ใช่เหรอ แล้วผมไม่เคยคุยในเรื่องเหล่านี้กับใครทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไป เขาเรียกอะไรล่ะไปตั้งประเด็นกันขึ้นมา บางครั้งเนี่ยผมก็อยากจะ ผมก็อึดอัดใจเหมือนกันบางทีก็ไปตั้งโน่นตั้งนี่เขียนกันออกมาอะไรออกมามันไม่ใช่ผมนี่นะ ถ้าผมพูดอะไรก็เป็นไปตามที่ผมพูดนี่แหละ เพราะผมคือผม เพราะฉะนั้นการที่จะปรับปรุงพัฒนาถ้าไปในทางที่ดีกับประเทศชาติก็ทำไปเถอะครับผมไม่ได้ว่าอะไรท่าน นะไอการที่จะร่วมไม่ร่วมอะไรวันหน้าโดนไปว่ากันวันหน้าเพราะวันนี้ก็ยังเป็นรัฐบาลนี้อยู่เลยใช่ไหม มันก็เป็นพรรคการเมืองก็อยู่แบบนี้แหละจะเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคไงก็ตามมันก็เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรค ก็ทุกพรรคก็ปรับกันมาตลอดนะโอเคนะ
ถึงขนาดลือว่าท่านนายกอาจจะถอดใจหรือว่าลาออกเพื่อให้เกิด
ใจไม่เคยถอดอยู่แล้ว ถ้าประเทศชาติแล้วก็ไม่มีถอดอะ ถ้าเพื่อประเทศชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนายกไม่เคยถอดใจเรื่องเหล่านี้ เพราะต้องการให้บ้านเมืองสงบสุขแล้วก็มีการพัฒนาไปตามขั้นตอนตาม กฎหมายที่มีอยู่นะเพราะนั้น <coughs> ผมก็ยืนยันว่าผมไม่มีถอดใจอยู่แล้วนะ
คิดว่าข่าวลือที่มันออกมาช่วงนี้นี่มาจากอะไรคะ
จะรู้ไหมล่ะก็ข่าวลือ ข่าวลือเขารู้ที่มาไหมล่ะ ไม่มี ก็เดี๋ยวที่หน้าก็รู้ นะก็ไม่ต้องคือก็รู้จักกันทั้งหมดอยู่แล้วล่ะนะผมก็จำเป็นที่ต้อง คัดเลือกคนที่เหมาะสมเหมาะสมก็คือเหมาะสมที่รู้งานเศรษฐกิจด้วยรู้งานในเรื่องของ การทำงานของรัฐบาลด้วยแล้วก็ ใจถึงไง นะใจถึงเข้มแข็ง ก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน อยากได้ใครอ่ะ 3-4 คนน่ะเหรอ เอ๊ะ ไม่ตรงนะยังไม่ตรง เนี่ย ไม่มี ใครนะ ไม่มี ไม่เห็นมีใครสมัครใจกับผมเลยเนี่ย นะก็ขอไปเยอะแล้วก็เห็นใจรัฐบาลบ้างผมเองก็ ต้องพูดคุยกับเขาว่าเขาพร้อมไหม ส่วนใหญ่ก็เป็นห่วงเป็นใยครอบครัวก็เป็นห่วงเป็นใยกัน เขาก็พร้อมที่จะมาช่วยงานแต่เขาติดครอบครัวเขาปัญหาครอบครัวเขา นั่นแหละคือสิ่งที่มันคือปัญหาของประเทศเราอะนะ เพราะฉะนั้นบางทีเราก็เลือกคนไม่ได้มากนักแต่เราต้องเลือกคนให้ดีที่สุด ถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้องทำงานให้กันด้วยกันให้ได้นั่นคือแนวทางของผมนะ ขอให้ทุกคนช่วยกันนะบ้านเมืองกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตการณ์ของโควิด -19 เพราะฉะนั้นอะไรต่างๆที่มันไม่ใช่ปัญหาที่มันแหมมัน ที่มันร้อนฉ่าทุกวันทุกวันมันก็ค่อยๆแก้กันไปทำกันไปผมว่ามันไปได้หมดแหละนะถ้าทุกคนหันมาพูดจาคุยกันในภาษาดอกไม้กันบ้าง นะใช้ภาษาไม่ค่อย ไพเราะเนี่ยบางทีมันก็ ความร่วมมือมันก็เกิดน้อยคนไทยละเอียดอ่อนตรงนี้นะใช้คำพูดให้เหมาะสมแล้วกัน อย่าไปขยายความในคำพูดที่ไม่ค่อยถูกต้อง นะหยาบคายพวกนี้มันรับไม่ได้ไม่มีใครรับได้หรอกนะ โอเค
ตำแหน่งเดียวใช่ไหมคะ
ตำแหน่งเดียวมั้งจะปรับกี่ตำแหน่งล่ะ
ว่าจะสลับ
อ๋อไม่มียังไม่สลับนะ ก็ยังอยู่กันได้ไม่มีปัญหาอะไรผมประชุมมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยประชุมครม.ก็หลายทุกพรรคก็มาร่วมกันทำงานได้จ้ะ มันอยู่ที่นายกรัฐมนตรีจะ ประสานในการประสาน แล้วก็บูรณาการกันได้อย่างไรนะก็ขอร้องกันว่าทำเพื่อประเทศชาติไปนะในช่วงนี้นะครับนะ
ท่านนายกคะการชุมนุมในวันที่ 14นี้ที่เขานัดกันในส่วนของท่านนายกเองก็จะต้องดูแลยังไงคะเพราะว่า
ก็ดูแลเหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิม
กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนตรงนี้ค่ะเราจะยอมให้มีพื้นที่ให้เขาทำอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ยอมไม่ยอมอ่ะเพราะนั้นกฎหมายก็คือกฎหมาย นะ เราไม่ยอมแต่เขาก็ไม่ยอม เราห้ามเขาก็ฝ่าฝืน นะบังคับใช้กฎหมายเขาก็หาว่าไปกดดันเขา ทั้งผมก็อยากให้คนทั้งประเทศเนี่ยช่วยกันพิจารณาให้ถ่องแท้ว่าวัตถุประสงค์ก็คืออะไรนะแล้วจะช่วยกันได้อย่างไรเข้าใจไหมถ้าสมมติภาระโยนมาที่เจ้าที่หมดโยนมาที่รัฐบาลหมด แล้วถ้าผมสั่งให้มันเต็มที่ไปเลยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ไปดูที่ว่าคนที่เขา ไม่ยอมเคารพกฎหมายอะไรเลยเนี่ย แล้วผมถามว่าวันหน้า ถ้าคนเหล่านี้สามารถดำเนินการได้สำเร็จแล้วเขาจะบริหารประเทศยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะความขัดแย้งมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะท้ายสุดมันก็ประเทศชาติมันก็อยู่ไม่ได้
นี่ต่างว่าถ้าวันข้างหน้าคนรักสถาบันเนี่ยเขาไม่พอใจแล้วเกิดมาปะทะกันสองฝ่าย
ก็เราก็ระวังไม่ให้ปะทะไงก็สื่อก็ต้องช่วยดิช่วยกันลด แรงกระทบตรงนี้มันปะทะกันไม่ได้หรอกวันนี้รัฐบาลก็ทำอย่างเต็มที่ในการที่จะ เปิดพื้นที่ให้นะคำว่าเปิดพื้นที่แต่ต้องเคารพกฎหมายเข้าใจไหม วันนี้ อาจจะดูเหมือนกับเรา อ่อนไปหรือเปล่าก็ต้องดูที่เงื่อนไขเขาคืออะไรเขาต้องการให้เกิดผลกระทบตรงนี้ขึ้นมาเราก็จะไปเข้าทางเขาทำไมล่ะเราก็ป้องกันทั้งสองฝ่ายไม่ให้มีการเผชิญหน้ากันเข้าใจไหมคนรักสถาบันประเทศชาติมีตั้งหลายสิบล้านคนเข้าใจไหม ทุกจังหวัดมีหมดอยู่แล้วนะมันนั้นก็ช่วยกันลดกระแสลดแรงกดดันพวกนี้ไป นะครับอะไรที่ไม่ดีก็จะมาขยายความให้กับเขาเพราะทุกคนก็รู้ว่าอะไรดีไม่ดีไม่ใช่เหรอการแสดงออกที่ผ่านมาเป็นไงล่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่ามาพันกันไปทั้งหมด กลายเป็นว่ารัฐบาลอ่อนแอไม่เข้มแข็งเจ้าที่ไม่ทำงาน มันทำอยู่แล้วล่ะนะมันมีระยะเวลาในการทำงานอยู่ ให้เวลาเขาทำงานหน่อยโอเคนะจ๊ะสวัสดีจ๊ะ